เอาละครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้ในเกม Roblox ครับ map All Star นะครับผมในวิดีโอนี้ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวละครนะครับที่เป็นเขาเรียกว่าตัวละครที่ถูก buff นะครับแล้วก็ถูก fix นะครับ ability ต่างๆนะครับในวิดีโอนี้เรามารอดูกันว่าจะมีตัวอะไรกันบ้างนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด sub กันด้วยครับทุกคนคนไลค์ครับทุกคนขอบคุณครับผมตอนนี้นะครับถ้าใครสังเกตดีๆนะครับฟอนต์ของการวางเงินนะมันเหมือนจะเปลี่ยนไปหรือว่าหรือผมไปดูเล่นเกมอื่นมาจนผมชินนะครับก็คือเนี่ยฮะมันจะมีทั้งหมดประมาณห้าตัวนี้ครับผมอย่างตัวแรกเลยตัวทอร์นาโดของเรานะครับก็คือจะมี Special Ability ใช่ไหมแล้วก็มี GaleSlow คือตัวละครนี้นะครับถูก buff นะครับเออนะฮะดูทุกคนดูไว้นะ เก้าพัน นะครับระยะ สี่สิบ boost เงิน สิบเปอร์เซ็นต์ เวลร้อยเจ็ดสิบห้านะครับส่วนอีกตัวนะครับก็คือ Lucky Green หรือว่าตัวของที่เป็น GaleSlow อีกหนึ่งตัวนะครับตัวละครเนี้ยนะฮะมันตีไวมากครับก็คือหนึ่งวินะครับ damage อยู่ที่ประมาณ หกพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับระยะ สี่สิบห้า ตัว boost เงินเนี่ยอยู่ที่ สิบห้า นะครับซึ่งมันจะเยอะกว่าตัวละครนี้นะฮะต่อมาก็คือ Dark นะครับตัวละครนี้นะครับมี Black Flame นะครับทุกคนก็คือผมจำได้ว่าเมื่อนานมาแล้วเนี่ยแหละแต่ผมรีวิวตัวละครนี้ไปนะครับคือได้จากการ Evo นะครับประมาณ ยี่สิบ ตัวนะครับพอ Evo ปุ๊บก็จะเป็น หก ดาวเลยนะ Black Flame ต้องมาเราดูกันว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็เบานะผมอาจจะไม่มีวิดีโอเปรียบเทียบนะครับทุกคนแต่ว่าเอาเป็นว่ามันมันค่อนข้างเก่งต่อมาครับโยชากะอะไรเนี่ยคีระนะครับ The Dirt เนี่ย Eat the Dirt นะครับก็คือตัวละครเนี้ยนะครับมัน มันมีเหมือนตอนแรกมันมี skill หรือเปล่าเฮ้ยหรือผมต้องใส่ op ขอดูก่อนมันมี Eat the Dirt นี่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  เออ นี่นี่ผมจำได้ว่ามันมี skill ผมใส่ใส่ op ไปแล้วก็อ่ามันเหมือนมันจะ buff damage นะครับ damage อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น นะครับนี่ใช้เงินประมาณนี้แล้วก็ตัวสุดท้ายครับเป็นตัวละครอย่างเอมิเดียนะครับเอมิเดียเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เหมือน ability มันจะ cooldown แปลกๆนะครับตอนนี้ก็ fix แล้วเอาเป็นว่าตัว skill cooldown เนี่ยกลับมาปกติแล้วนะครับทุกคนนี่คือห้าตัวละครหกดาวนะครับที่ถูก buff ใน patch นี้นะครับคือเดี๋ยวมันก็จะมีตัวละครก่อนๆใน patch ก่อนๆมานั่นแหละแต่ว่าผมยังไม่ได้ทำเอาเป็นว่าเรามารอดูกันว่า damage มันจะเป็นยังไงครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับอย่างที่ทุกคนดูครับก่อนหน้านี้นี่เลย ตัวอย่างอ่า โทโรโรกิเอ้ยไม่ใช่โทโรโรกิมันชื่อว่าอะไรวะเนี่ยลืมลืมลืมไอ้ Tornado Girl นะครับผมร่างนี้ ใช้เงินอยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ สี่หมื่น กว่านะครับอ่า สี่พัน กว่าแล้วก็ หกพัน damage แสนแปด นี่ ก็ดูแอนิเมชันกันหน่อย เป็น GaleSlow เลยป่ะยังนี่ว่าเออ ผมว่าฟอนต์มันแปลกๆหรือผมไปจำเกมอื่นมาสงสัยจะเล่นเกมอื่นจนเพลินนะครับ หมื่นสี่พัน ครับ damage สี่แสน แล้วก็ สองหมื่นแปดพัน ครับ damage ประมาณสองล้านครับสิบสองวิโจมตีหนึ่งทีแล้วก็มี GaleSlow นะครับระยะจะเป็นเจ็ดสิบแอนิเมชันใหม่ โอเคนี่ครับ อ๋อ มันเอาอันนี้มา นี่ไงตัว standby ครับ standby คืออะไร สั้นๆครับ ถ้าใครไม่อยากให้ตัวละครนี้ตีแล้วมาติด Gale Slow เนี่ย ก็กด stop ไปก่อน แล้วก็ไปเลือกอ่า last อ่าหรือแบบ strong อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็สามารถเลือกได้ ซึ่งตัวละครเนี้ยมีอันนี้เพิ่มมานะครับ อันนี้เป็นขั้น late นะครับ damage อยู่ที่ประมาณอ่าสองล้านนะครับทุกคน ใช้เงินประมาณ ห้าหมื่น ซึ่งก็เรียกได้ว่าค่อนข้างถูกนะ เออ โอเค ดูแอนิเมชันนี้ อืม โอเค แล้วก็นี่ครับ เจ็ดแสนห้าหมื่น damage ประมาณสามล้านแปดแสน หนึ่งล้านครับ damage อยู่ที่สิบล้านสิบเอ็ดวิ แล้วก็หนึ่งร้อยสิบนะครับ โอ้โห โอเค ใช้เงินหนึ่งล้านครับ Full เอ โอ อี ครับทุกคน Full เอ โอ อี อืม เรียกได้ว่าค่อนข้างแจ่มเลย buff สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่สี่สิบสองล้านครับ ระยะ หนึ่งร้อยสามสิบสอง เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เล่นได้ทั้ง Infinite แล้วก็ Late เลยนะครับทุกคน อืม ไอ้ Special Ability เนี่ยมันก็เป็นแค่การกดเลือกนะครับว่าจะให้มันหยุดตอนไหน จะให้มันตีตอนไหนแค่นั้นเองนะครับทุกคน มี Blessing ด้วย Gale Slow ตีแอร์ ว้าว หนึ่งตัวก็ประมาณล้านแปดครับทุกคน ซึ่งวางได้มากกว่าหนึ่งตัวนะครับ นี่คือตัวละครอย่าง Tornado Girl นะครับผม จำชื่อไม่ได้ลืมเฉย แล้วก็อันนี้ ตอนแรกเนี่ยผมนึกว่ามันจะเป็นตีแอร์เนาะ เรามาลองดูกันว่าจะเป็นยังไง มันตีหนึ่งวินะครับทุกคน แต่ว่าวงตีเนี่ยค่อนข้างเล็กนะครับ ยังไม่มี Gale Slow อ่า ลองดูซิว่าเป็นยังไง ไม่ได้เล่นตัวนี้เลยนะ โอเค อ่า เหมือนดาวตกลงมา ขั้นแรกครับ พันหก damage หมื่นสองหมื่นสาม แปดพันครับ damage แสนสองพัน สามหมื่นสองครับ damage เก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าครับ แล้วก็ห้าวิโจมตีหนึ่งที ระยะเจ็ดสิบครับ โอ้โห ยังไม่ตีแอร์เนาะ อ่ะ ตอนนี้เป็น Gale Slow นะครับ นี่ แล้วก็ตีพื้น damage อยู่ที่ประมาณ โอ้ ก็เป็นเหมือน damage พื้นเลยอะทุกคน นี่ ติด แต่ว่ามันเป็นโคนอะก็หนึ่งตัวใช้ประมาณนี่ครับ ถ้าเป็น late อะอยู่ที่ประมาณสี่หมื่นสองพัน โอเค แล้วก็สองขั้นสุดท้ายครับ เจ็ดแสนห้า หนึ่งล้านห้าแสนสอง แล้วก็หนึ่งล้าน โอ้โห เหมือนกับเมื่อกี้เลย เหมือนกับตัวเมื่อกี้เลย เอ้ย แต่ว่าตัวละครนี้มันโตทุก wave ทุกคนดูดิ damage อยู่ที่นี่ฮะ โอ้โห ก็ได้อยู่นะ damage อยู่ที่หนึ่งแสนแปดหมื่นสองครับ ทุก wave นะครับ แล้วก็ไม่รู้ไปตันที่เท่าไหร่ อ่า damage อยู่ที่ประมาณสามล้านเจ็ดครับ ระยะหนึ่งร้อยสามสิบ ห้าวิโจมตีหนึ่งที อ่ะฮะ โอ้ ทุกคน ทุกคนดูครับ แม่งมีแบบ โอ้โห ครบเลยอ่ะ อันนี้เรียกเรียกว่าครบเลยครับ มี Blessing Special Ability เอ่อโกดนะครับ ที่จะเพิ่ม damage ทุก wave ตี slow นะครับ ที่จะไม่สามารถ stack ได้ โอ้โห อะไรวะเนี่ย แล้วก็ตัว standby เนี่ย เลือกได้ครับว่าจะตีช่วงไหนหยุดช่วงไหนนะครับหนึ่งตัวใช้ประมาณล้านแปดเหมือนกันนะครับล้านแปดล้านเก้าประมาณนี้ ใครที่เล่นตัวนี้นะครับ คอมเมนต์กันทีว่ามันจะไปสุดที่ damage เท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็น หก ดาวหมดเลยนะ แน่นอนว่าหากันได้ง่ายๆครับ เอ้ย ลืมเลยว่าถ้าผมนั้นจะกด buff อ่า นี่ครับ นี่ยังไม่ได้โตสัก wave เลยนะ damage อยู่ที่ประมาณสิบสี่ล้านครับทุกคน ว้าว ก็ถือว่าคุ้มค่ากันไปนะฮะ อ่ะ ต่อมาพระเอกของเรา Black Flame คือผมอยากจะพูดนะครับว่าผมเป็นคนที่ชอบอ่า damage Black Flame มาก เพราะว่ามันติดหลายฮิตมากครับ แล้ว damage แรงมาก นี่ฮะทุกคน ขั้นแรกครับ สามหมื่น damage อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น แล้วก็ เจ็ดหมื่น damage อยู่ที่ หนึ่งล้าน แล้วก็นี่ครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น damage อยู่ที่ สองล้านห้าแสนสี่หมื่น ครับ แล้วก็ระยะจะเป็น เจ็ดสิบ แอนิเมชันใหม่ โอ้ตีค่อนข้างไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะ ก็อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นขั้น late หรือเปล่า วางได้กี่ตัวครับ วางได้ตัวเดียว โอเค นี่ Black Flame ต่อมาครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น damage หกล้านหนึ่งแสน แล้วก็นี่เลยครับ สิบหกล้านครับทุกคน damage อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า ล้านครับ ระยะ หนึ่งร้อยสามสิบแอนิเมชันใหม่ โอเค ก็แรงมากเหมือนกันนะ ถ้าเอาจริงๆแล้ว buff ได้ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ก็แรงมากครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านครับ Black Flame ส่วนตัวผมคิดว่าแรงเลยอะทุกคน หนึ่ง หนึ่งตัวเนี่ยใช้อยู่ประมาณ สิบหก เอ่อ เออ ใช่ สิบหก ล้าน ถ้าเป็น late เนี่ยใช้ถูกอยู่ ถ้าเป็น late เนี่ยใช้ประมาณ สี่แสน นะครับ ก็ Black Flame แต่ว่าวงมันไม่ค่อยนี่สักเท่าไหร่ damage หกล้าน ก็แจ่มอยู่ ต่อมา เอมิเลีย เอมิเลียนะครับ มัน fix เรื่องของ skill มานะครับ ถ้าอัพตันเนี่ย damage อยู่ที่ประมาณ แปดแสนห้าหมื่น นะครับ เป็น แอล อี ที Air นี่ เป็นอย่างประมาณนี้ ตีแล้วก็ freeze นะครับ skill ก็กด cooldown ก็กลับมาปกติไหม นี่ cooldown กลับมาปกติแล้วนะครับ ก็ค่อยๆเพิ่ม คือ skill นี้มัน cooldown นานนะครับทุกคน อ่ะ ตอนนี้เอมิเลียนางเอกของเราก็กลับมาแล้ว เหมือนไม่ได้ buff damage นะครับทุกคน ก็เลยขออนุญาตรีวิวแค่ตัว skill ที่ cooldown มัน fix ก็พอ ต่อมาครับตัวละครนี้อย่างคิระนะครับ Eat the Dirt นะครับทุกคน จะเห็นได้ว่ามันมันอัพเยอะมากครับ ขั้นแรก ห้าร้อย พันหนึ่ง พันห้า สามพัน ห้าพัน หมื่นหนึ่ง หมื่น แปด สี่หมื่น หกหมื่น หมื่นแปด โอ้โห ดูเนี่ยทุกคน แล้วก็หนึ่งล้าน เอ๊ะ เมื่อกี้ไม่ใช่หมื่นแปดนี่ เมื่อกี้ประมาณแสนกว่าดิ ใช่ไหม เออ แล้วก็หนึ่งล้านหกหมื่นแปด สองล้านห้า ห้าล้าน อ่า นี่ครับ Eat the Dirt ครับทุกคนครับ ก็นี่คือ damage ของมันนะ นี่คือ damage ของมัน ห้า ห้าสิบห้าล้านครับ หกจุดสาม วิ โอ้โห ก็ค่อนข้างตีไวนะ วางได้กี่ตัว วางได้ตัวเดียวนะครับ สำหรับ skill นั้นมันคืออะไรใช่ไหมทุกคน ก็คือสมมติถ้าว่าเอมิเลียผมเนี่ย ตอนนี้ skill ผมเป็นยังไง เห็นว่าว่า cooldown มันติด cooldown อย่างนานเลยนะครับทุกคน แล้วผมกด Eat the Dirt ไป ฟึบ นี่ โอ้โห โคตรเท่ ดูกี่ครั้งก็เท่ครับ อ่า พอกดปุ๊บเนี่ย skill ก็กลับมาใช้ได้แล้ว นั่นหมายความว่าตัวละครนี้นะครับ มันน่าจะ มันน่าจะ meta เรื่องของตัวละครที่เน้น skill นะครับ ถ้าทุกคนนั้นมีตัวละครที่เป็น skill แบบ cooldown แบบประมาณ อ่า เอาประมาณว่าพรุ่งนี้เสร็จอะไรประมาณนี้นะครับ คุณก็สามารถใช้ตัวละครนี้นะครับ มา มาทำการกดปุ๊บแล้ว reset skill ได้ทุกตัวเลยนะครับ ที่คุณกดไปเมื่อกี้แล้วกดใหม่อีกครั้งได้นะครับ แต่ว่าถ้าเอาตัวละครเนี้ยอย่าง อย่างอันเนี้ยนะครับ มันเป็น global cooldown ถ้าคุณกดตัวนี้ไปปุ๊บ แล้วคุณมีเพื่อนมีเพื่อนมีอีกตัวหนึ่งแล้วกดเหมือนกัน มันจะไม่ reset ด้วยกันนะครับ มันจะไม่สามารถสลับกันได้นะฮะทุกคน ก็คือรอไปเลยครับเนี่ยฮะ มัน cooldown เต็มมันถึงจะกดได้อีกรอบหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ นี่ประมาณนี้ ห้าสิบห้า ล้านนะครับทุกคน ส่วนตัวผมคิดว่าก็แรงเลยนะ นี่ครับ สองร้อยยี่สิบ ล้านครับทุกคน ระยะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวนี้นะครับมันก็ไม่ได้เอาไว้ใช้แบบว่าทำ damage หรอกนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นตัว skill support เพื่อให้ตัวละครอื่นๆในทีมนะครับสามารถกด skill ได้อีกครั้งได้นะครับทุกคน และนี่นะครับก็คือตัวละครทั้งหมดนะครับที่เป็น หก ดาวในการ buff มานะครับใน patch นี้นะครับ ใครคิดเห็นยังไงครับตัวละครไหนเก่งไม่เก่งอะไรยังไงคอมเมนต์กันทีนะครับ ในวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด sub กันด้วยทุกคน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ